ผู้จัดการเล่าแมทร้องไห้ทุกวันเพราะทำอะไรก็ผิดตอนนี้ยิ้มได้บ้างเพราะกำลังใจชาวทวิต ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวแมทภีรนีย์เปิดใจถึงสภาพจิตใจของแมทบอกแมทร้องไห้ทุกวันเสียงสั่นเครือตลอด เพราะเป็นแมทอะไรก็ดูผิดไปหมดแต่ตอนนี้เริ่มจะมีรอยยิ้มขึ้นบ้างหลังรอบนี้มีคนเข้าใจและให้กำลังใจเยอะ ขึ้นโดยเฉพาะคอมเมนต์ในทวิตเตอร์ กวางเข้าไปดูในทวิตเตอร์เมื่อคืนแมทบอกว่าตั้งแต่วันที่มีข่าวตรงนั้นออกมาเป็นคืนที่ แมทนอนหลับที่สุดถ้าเห็นในรูปแมทโทรมมากแล้วก็ร้องไห้ทั้งวันคือน้ำตาไหลตลอดถ้าโทรมาคุยกันก็คือ เสียงสั่นตลอดร้องไห้ตลอดเพราะด้วยความเป็นแมทยังไงก็โดนด่าแล้วมันก็ถาโถมมาอีกคำว่ามือที่สามคือ เพื่อนออกมาปกป้องเยอะมาก